สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะนี่ค่ะพวกเราอยู่ในป่านะคะ ก็เดือนธันวาก็หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าข้างนอกนะคะ ก็จะมีหิมะ วันนี้ก็จะจัดงานวันเกิดในป่านะคะ ทุกคน เพราะว่าก็จะออกสไตล์ adventure นะคะ แล้วก็พาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศในป่า ทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือป่าเห็ดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็หิมะก็ปกคลุมหมดแล้วค่ะ ก็เลยจะพามาชมความสวยงามในฤดูหนาวนะคะว่าพอหิมะปกคลุมกิ่งไม้ต้นไม้แล้วมีเสน่ห์ยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะเราก็มานะคะจุดไฟอยู่ในเอ่อบ้านนะคะ กลางป่านะคะทุกคน นี่นะก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็คืออ่าปีเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเอ่อก่อไฟนะคะ <laughs> Fine good thank you เออเนี่ยนี่นะคะให้ดูบ้านนะทุกคนก็อยู่กลางป่าค่ะ นี่เลย เราก็ปั่นจักรยานขึ้นมานะคะ เราก็เอาจักรยานมาทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็จะปั่นลงไปนะคะ แล้วก็จะมีอ่ากลุ่มนะคะ เด็กนะคะก็จะประมาณสิบกว่าคนค่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าส่วนตัวนะคะ เด็กๆเขาก็มีพ่อแม่นะ ที่นี่เขาก็มีคล้ายๆกับว่าเออเขาไม่ค่อยอยากจะออกสื่อโซเชียลเท่าไหร่ ก็เลยพาชมบรรยากาศนะคะ นี่สวยงามไหมคะทุกคน นี่เลย อากาศก็หนาวค่ะ แต่ว่าเราก็ใส่เสื้อผ้านะคะ ให้เอ่ออบอุ่นนะคะ แล้วก็ก่อไฟก็สนุกดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะทำอาหารอะไรกินกลางป่าในช่วงงานวันเกิดของลูกชายนะคะ อันนี้ก็จะเขียนเป็นชื่อลูกชายนะคะ แล้วก็จะทำลูกศรไปบ้านหลังเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นทางเราก็จะทำแบบนี้นะคะ โปรแกรม ระหว่างทางที่เขาขึ้นมานะคะ จากบ้านเดินขึ้นมาก็ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นทางที่จะไปที่เราก่อไฟไว้เมื่อกี้นะคะ บ้านหลังเมื่อกี้ นี่ค่ะ ดูสิ เราก็เตรียมตัวไว้ละนะคะ ตอนนี้ปีเตอร์นะคะ กับฝาแฝดเขาก็ไปรับทีมงานค่ะ ทีมเด็กๆนะคะ ที่เขากำลังจะมาปาร์ตี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ มาสิมันจะออกมาเป็นยังไงวันนี้ คงเป็นปีที่จดจำไว้ ตลอดชีวิตเลย เป็นปีแรกที่เรามาจัดงานวันเกิดในป่านะคะ ปกติก็จะไปสถานที่เด็กเล่นนะคะ ก็ปีนี้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ดีหน่อยนะคะ ปีนี้มีหิมะ ถ้าฝนตกก็แย่เลยนะคะ แต่หิมะก็สนุกมากเลยค่ะทุกคน ได้เล่นหิมะกันสนุก ตรงนี้นะคะ ทุกคนเราก็ซ่อนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นหีบสมบัตินะคะ ด้านในก็จะเป็นช็อกโกแลตแหละทุกคนก็เป็นกล่องเหล็กนะคะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไว้ แล้วก็เอาหิมะปกคลุมไว้นะคะ แล้วก็จะมีเกมให้ เด็กๆเล่นนะคะ เพื่อที่เขานะจะได้รับความสนุกสนานด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปิดไว้อย่างนี้ เดี๋ยวหิมะก็ปกคลุมหมดค่ะ ไฟก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เตรียมฟืนมาเองจากบ้านนะทุกคน เพราะว่าในป่าตอนนี้ก็เปียกหมดนะคะ ไม่สามารถที่จะหาฟืนจากในป่าได้นะ ฟืนก็เตรียมมาเองค่ะ เอามาจากบ้านเลย ใส่ท้ายจักรยานเมื่อกี้มานะคะ อยู่กลางป่าเนี่ย ก็มีบ้านอย่างเงี้ย ก็ถือว่าหลบหนาวได้นะคะ ทุกคน ถ้าฝนตกหนักก็หลบได้นะคะ ถ้าหิมะตกถ้าหนาวก็มาก่อไฟในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะ วิวในป่า ป่าเห็ดนะทุกคน ช่วงหน้าร้อนก็มาหาเห็ดแถวนี้ละค่ะ ป่าใหญ่มากเลยนะ นี่นะคะ ในป่าก็จะมีวิวให้ดู นะคะ นี่ขอพาเดินดูวิวหน่อยเนี่ย มีที่นั่งช่วงหน้าร้อนอากาศดีๆนะคะ เขาก็จะมี นี่มีไร่องุ่นนะคะ แล้วก็ เดินลงไปตรงนี้ได้ เขาเปิดให้เดินด้วย มีทางเดินลงไปเนี่ยค่ะ ดูสิวิวทุกคน วิวช่วงหน้าหนาว หนาวนะคะ มาค่ะทุกคน ขออนุญาตพาชม ใน หน้าหนาวนะคะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่ค่ะ มารับเอาหิมะด้วยกันค่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ที่จริงถ้ารถไฟวิ่งผ่านนะจะยิ่งสวยนะเนี่ย ดูสิทางเดิน ทางเดินลง โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาดูว่าเราจะย่างเราจะทำอาหารกันยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกัน ตอนนี้นั่งอยู่ในบ้านร้าง ไม่ใช่บ้านร้าง บ้านกลางป่า <laughs> สำหรับทำปิ้งย่างคนเดียวนะทุกคนรอปีเตอร์กับฝาแฝดเขาไปรับเด็กๆขึ้นมานะคะ เขาก็จะเดินขึ้นมาแล้วก็จะทำกิจกรรมนะคะ เล่นเกมกันมาระหว่างทางนะคะ เพื่อที่จะมาหาหีบสมบัติขุมทรัพย์นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เลยอยากจะโชว์ทุกคนหน่อยนี่ โชว์ความหนาวนะ พอเดินออกมานี่หิมะตกนะทุกคน ดู อยู่สิ อยู่เมืองหนาวก็อย่างนี้แหละ หิมะตกลงมา <laughs> หิมะตกลงมา ไม่หนาวเท่าตอนที่ไม่มีหิมะนะ พอมีหิมะ ดูสิ มามาใครอยากจะมาเล่นหิมะมาเล่นด้วยกันทุกคน นี่กิ่งไม้ก็ สวยงาม เขาเรียกว่าเป็นความสวยงามของธรรมชาติดูสิ นี่อยู่บนหัวเนี่ย ตกลงมา ไม่หนาวไม่หนาว <laughs> มาค่ะทุกคนมาร่วมงานเฉลิมฉลอง ปาร์ตี้ ไม่ใช่เฉลิมฉลอง อ่า ปาร์ตี้วันเกิดนะคะ เดี๋ยวจะพาชมตอนที่ ย่างปิ้งย่างแล้วดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้มีเวลาหรือเปล่านะ อาจจะยุ่งๆนะ แต่ก็พยายามอยากจะให้ทุกคนว่า เออ มาร่วมเห็นด้วยนะ เราก็ครั้งแรกนะเนี่ยที่เป็นวันเกิดของลูกที่ว่ามาจัดในป่านะคะทุกคน เริ่มย่างแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้วุ่นวายมากเลยค่ะ เด็กสิบกว่าคนนะคะ ก็นี่นะคะ คง ไม่มีเวลามาก <laughs> นะคะ นี่นะคะ
Ist ein Anwand, gell, dieser.
โอเค
Er wird mal den Grilleur da.
ขนาดตั้งสูงนะเนี่ย ไฟแรงมากเลย ใช้เวลาก่อหลายชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย รอไฟเนี่ย ดูสิแป๊บเดียว ดีนะที่เราตั้งสูงเนี่ย เด็กๆก็หิวแล้วนะคะทุกคน ผู้ใหญ่ก็หิวค่ะ <laughs> เดินขึ้นมาระยะเวลา เอ่อ ระยะทางก็ประมาณ โอ้ เกือบกิโลน่ะ ตอนนี้ข้างนอกก็หิมะหยุดตกนะคะ แต่ว่าก็บรรยากาศสวยงามมากค่ะทุกคน เสียงก็จะดังนะคะ เพราะว่าคึกคักกันมากเลยค่ะ เด็กๆตื่นเต้นนะคะ ดูสิ สวยมากเลย โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ ดูดิไส้กรอกเยอรมันสวยมากเลย
Genau. Gut.
ย่างเสร็จไม่ทันเลย ดูสิ เหลือนิดเดียว ย่างแล้วแจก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 หมดเลยค่ะ เหลือสองอันสุดท้ายทุกคนแป๊บเดียว ย่างแป๊บเดียว <laughs> ใครจะเอาเนาะสองชิ้นสุดท้ายมาเด้อมาค่ะมา กินเสร็จก็เล่นในป่าทุกคน เล่นโยนหิมะกัน ดูสิ ในป่าก็จะคึกคักหน่อย หิมะก็จะร่วงก็จะสนุกกัน แต่ว่าเราก็จะอยู่ไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ เด็กๆก็จะหนาวมากนะคะ ก็แต่ว่าถ้าเขาวิ่งเล่นเขาก็ไม่หนาวหรอก นี่นะคะ บรรยากาศทุกคน บรรยากาศนะ ตอนนี้หิมะก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วนะคะ ตกลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งนะคะ พอ ไฟหมดนะคะ พอฟืนหมดนะ ก็ จะกลับแล้วนะคะ แล้วก็ดู ดูซิมีนกหรือเปล่า บ้านนก <laughs> แล้วก็ต้นสน ในนี้เป็นป่าเห็ดนะทุกคน แต่ช่วงนี้ไม่มีหรอกเห็ด เห็ดอยู่ใต้หิมะ ถ้าจะเกิดขึ้นมา ดูย สวยงามมาก เอาฟินจริงๆนะ ถ้ามาอยู่ แล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้สึกหนาวเลยนะคะ ทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ดูสิ หิมะตกอย่างต่อเนื่องนะคะ กำลังจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านกันแล้ว หิมะตกทั้งวันเลยวันนี้ นู่นค่ะ ไปแล้ว สนุกกันใหญ่ ปั้นหิมะนะคะ ปั้นหิมะแล้วก็โยนใส่กันปาใส่กันนะคะทุกคน ดู หิมะปีนี้มาช้าแต่ว่ามาก็เยอะเลยมาทีนึงนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ ระหว่างทางหิมะสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ป่าสน ป่าเห็ดข้างในค่ะ ป่าเห็ดในฤดูหนาวก็จะประมาณนี้ สวยไหมคะทุกคน ดูสิ โอ้โห ไม่หนาวเลยนะคะ นี่ไม่ได้ใส่ถุงมือนะทุกคนเนี่ย มันสวยดีนะ ดูสิ อยู่บนกิ่งไม้ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันด้วยบรรยากาศเย็นๆนะคะ ในป่าสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคนขอขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย